โรงเรียนเลยสว่างวิทยาคม ตั้งอยู่ที่ตำบลโคกขมิ้น อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเลยหนองบัวลำภู ปัจจุบันบริหารงานโดย นายภานุวัฒน์ ศรีโนนยาง ผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบห้า คน โรงเรียนของเราเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่หก ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน เจ็ดสิบสาม คน ปรัชญาการจัดการศึกษาของโรงเรียน ปัญญาวัฒเนนะเสโย ปัญญาประเสริฐยิ่งกว่าทรัพย์ คำขวัญประจำโรงเรียน มุ่งศึกษา สร้างประชาธิปไตย มีวินัย ใฝ่คุณธรรม จากเป้าหมายในการจัดการศึกษาที่กำหนดร่วมกันดังกล่าว โรงเรียนเลยสว่างวิทยาคม ได้นำมาเป็นหลักยึดในการดำเนินการบริหารงานสี่ฝ่าย ดังนี้ หนึ่ง การบริหารงานวิชาการ โรงเรียนเลยสว่างวิทยาคม จัดการเรียนรู้โดยยึดหลักผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้เกิดการพัฒนาทั้งด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม และสติปัญญา ควบคู่กับการจัดกิจกรรมที่ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม เน้นคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เน้นทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยีสารสนเทศ ทักษะในการดำเนินชีวิต มาใช้ในการพัฒนานักเรียน ส่งเสริมให้นักเรียนรู้จักรักษาสุขภาพอนามัย และกิจกรรมเสริมสร้างคุณค่าด้านกีฬา ทั้งในและนอกสถานศึกษา สร้างจิตสำนึกให้ผู้เรียนในการอนุรักษ์ภาษาไทย ศิลปะ วัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณี ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน สอง การบริหารงานงบประมาณ โรงเรียนเลยสว่างวิทยาคม มีการจัดทำแผนกลยุทธ์เพื่อพัฒนาการศึกษา การระดมทรัพยากร ส่งเสริม สนับสนุนกองทุนเพื่อการศึกษา บริหารการเงินสอดคล้องกับบัญชี สาม การบริหารบุคลากร โรงเรียนเลยสว่างวิทยาคม ส่งเสริมให้บุคลากรมีการพัฒนาตนเอง ด้วยวิธีที่หลากหลาย อาทิเช่น การศึกษาดูงาน การอบรมสัมมนา ทั้งด้านความรู้ ทักษะ และเจตคติ ส่งผลให้ครูสามารถพัฒนากระบวนการจัดการศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ ตลอดจนสร้างขวัญและกำลังใจแก่บุคลากรอย่างสม่ำเสมอ สี่ การบริหารงานทั่วไป โรงเรียนเลยสว่างวิทยาคม พัฒนาอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม ให้เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ การจัดการศึกษาตามแนวพระบรมราโชบายรัชกาลที่ สิบ สู่การปฏิบัติ ด้านที่ หนึ่ง มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง ส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการเมือง การปกครอง ในระบอบประชาธิปไตย ในการส่งเสริมหลักประชาธิปไตย ด้านที่สอง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม ส่งเสริมการมีส่วนร่วมในกิจกรรมจิตอาสา และวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ด้านที่สาม มีงานทำ มีอาชีพ ส่งเสริมทักษะด้านอาชีพ และการศึกษาต่อให้กับนักเรียน ดำเนินโครงการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านที่สี่ เป็นพลเมืองดี ส่งเสริมให้ผู้เรียนเป็นพลเมืองดี โดยผ่านกิจกรรมต่างๆ เช่น การทำกิจกรรมหน้าเสาธง การทำกิจกรรมจิตอาสา การทำกิจกรรมในวันสำคัญต่างๆ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง คุณธรรม จริยธรรม จัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบใช้ปัญหาเป็นฐาน ใช้สื่อเทคโนโลยีในการส่งเสริมการเรียนรู้อย่างหลากหลายและเหมาะสม จัดชั้นเรียนให้เกิดบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน จัดกิจกรรมให้ผู้เรียนได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้นำเสนอสิ่งที่ได้เรียนรู้ และสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ผู้บริหารประชุมชี้แจงนโยบายการขับเคลื่อน การจัดการเรียนรู้เชิงรุกในสถานศึกษา ครูผู้สอนได้รับการพัฒนาเกี่ยวกับการจัดการเรียนรู้เชิงรุก และจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้เชิงรุกทุกกลุ่มสาระ ครูนำตัวชี้วัดระหว่างทาง และตัวชี้วัดปลายทาง มาออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ ครูผู้สอนจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้สืบค้น และนำเสนอข้อมูล ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติกิจกรรม ได้สื่อสารและสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง ครูจัดทำสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุกที่เหมาะสม ออกแบบเครื่องมือวัดและประเมินผลการจัดการเรียน ได้ตรงตามวัตถุประสงค์การเรียนรู้ มีการดำเนินการนิเทศ กำกับ ติดตาม ตามแผนหรือกำหนดการที่จัดทำไว้ การพัฒนาการจัดการเรียนรู้ตามแนวทางการประเมินพิซซ่า จัดทำแผนการดำเนินกิจกรรม การเตรียมความพร้อมผู้เรียนเพื่อรับการประเมินพิซซ่า สื่อสารสร้างความเข้าใจ และสร้างความตระหนักให้บุคลากร ผู้เรียน กับการเตรียมความพร้อมเข้ารับการประเมินพิซซ่า ส่งเสริมให้ครูจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่พัฒนาความฉลาดรู้ ตามแนวทางการประเมินพิซซ่า นำชุดพัฒนาความฉลาดรู้ที่สพฐจัดทำขึ้น ไปปรับใช้ในชั้นเรียน การส่งเสริมการอ่านการเขียนภาษาไทย โรงเรียนมีการจัดทำแผนงานในการส่งเสริมการอ่านการเขียนภาษาไทย มีการคัดกรองการอ่านและการเขียน และจัดทำแผนพัฒนาและซ่อมเสริมที่เหมาะสมกับสภาพปัญหาของผู้เรียนเป็นรายบุคคล การดำเนินงานนิเทศภายในโรงเรียน มีการประชุมคณะกรรมการนิเทศภายใน การสร้างเครื่องมือ สื่อ และพัฒนาวิธีนิเทศที่หลากหลาย ดำเนินการนิเทศภาคเรียนละหนึ่งครั้ง และนำผลการนิเทศมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยกระบวนการ พี แอล ซี มีการสรุปผลการนิเทศ และนำผลที่ได้จากการนิเทศภายใน ไปวางแผนเพื่อพัฒนางานนิเทศภายในต่อไป